หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับ ปีพ.ศ. 2554เป็นเนื้อสำริดนะครับจัดสร้างขึ้น 4,000 องค์ ปัจจุบันก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยม จากในหมู่ลูกศิษย์แล้วก็ในหมู่ผู้ที่ศรัทธาและก็นับถือองค์หลวงพ่อสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ราคาปัจจุบันก็จะอยู่ที่ หลักพันต้นๆนะครับถึงหลักพันกลางๆนะครับขึ้นอยู่กับ ว่าเป็นเนื้ออะไรหรือว่า number แบบไหนนะครับเป็นเลข2ตัวเลขตองหรือว่า เนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อปากก้านะครับราคาจะแตกต่างกันนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นกล่องเดิมๆนะครับ สำเร็จทุกประการนะครับพิธีพุทธาภิเษกณวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ หนองตะโล่นะฮะสระบุรีนะฮะ8 ตุลาคม 2554นะครับ อันนี้กล่องอาจจะแตกนิดหน่อยนะครับ จะเป็นองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ฮะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับรุ่นแรก ไม่ใช่พักกิ่งนะครับอันนี้คือรูปเหมือนปั๊มนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊ม อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับนี่ฮะด้านข้าง เป็นรอยปั๊มนะครับเป็นรอยปั๊มลงไป อันนี้ด้านหลังนะครับจะมีพ.ศ.กำกับนะครับ2554หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขออะไรก็สำเร็จทุกประการนะครับ ขนาดองค์หลวงพ่อกำลังดีนะครับรุ่นนี้ มีความสวยงามนะครับ ราคาปัจจุบันก็ยังพอที่จะเช่าหาได้นะครับในเพจ ใน Facebook ก็ดีหรือว่าตามร้านพระเครื่องที่ ให้เช่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่กำลังได้รับความนิยมนะครับแล้วก็มีราคา ขยับขึ้นตลอดนะครับ เพราะมีความต้องการนะครับ มีความต้องการในหมู่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่ฮะรายละเอียดความคมชัดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับที่เห็นนี่คือเนื้อสำริดนะครับ ไม่ใช่เนื้อฝาบาทนะครับไม่ใช่เนื้อทองเหลืองนะฮะนี่คือลักษณะ รอยปั๊มนะครับด้านข้างขององค์หลวงพ่อนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรอย ปั๊มแล้วเกิดรอยคมนะครับเป็นขี้ปิ้นออกมานะครับทางด้านหลังนะฮะ คมๆนี่รอยปั๊ม ด้านข้างขององค์หลวงพ่อสำเร็จนะครับ ใต้ฐานองค์หลวงพ่อก็จะเป็น number นะครับกำกับต่อกำกับ ใต้ฐานนะครับ แล้วก็มีโค้ดด้านบนเป็นตัวยัน อยู่เหนือเลข number นะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ในอนาคตน่าจะมีราคาที่ขยับ ขึ้นสูงกว่านี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดแวะไปกราบหลวงพ่อ ลองเช่าติดไม้ติดมือมาได้นะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำเร็จทุกประการนะครับ